สวัสดีครับวันนี้อเนกโซลาร์เซลล์นะครับมาติดปั๊มน้ำบาดาลนะครับ หนึ่งแผงนะครับที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ จุดนี้นะครับ ประมาณนี้ครับน้ำ ครับผม ครับ หนึ่งแผงครับแทนปั๊มเก่าเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับผม นี่นะครับ มีเบเกอร์สกันฟ้านะครับ เป็น submerse brushless นะครับผม สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับตอนนี้หน้างานที่อำเภอ <coughs> อำเภอด่านซ้ายครับ น้ำก็จะประมาณนี้นะครับแดด ตอนนี้กำลังไล่เก็บงานนะครับเพิ่งกินข้าวเที่ยงกันเสร็จนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมน้ำนะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผมนายอเนกโซลาร์เซลล์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่นะครับ น้ำไม่ขึ้นไม่รับตังค์ <laughs> คือ หนึ่งแผงครับผม นี่กำลัง จะเก็บงานกันนะครับ ส่วนแก้วมังกรกับสวนลำไยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม หนึ่งแผงหนึ่งชุดนะครับ อเนกโซลาร์เซลล์นะครับผม น้ำประมาณนี้ครับ บ่อบาดาล อ่ะสำหรับอเนกโซลาร์เซลล์ก็ ไว้เพียงแค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ